สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม เมืองประวัติศาสตร์นะครับ เมืองพนัสนิคม หรือตามตำนานเรียกว่าเมืองพระรถนะครับ เมืองพระรถครับ เมืองนี้เป็นเมือง โบราณนะครับ เป็นเมืองเก่าโบราณ นะครับ จะมี เป็น คันดินนะครับ คูน้ำคันดินนะครับ ที่เห็นที่เห็นข้างบนเนี้ยอันนี้คือคันดินนะครับ คันดินแล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นคูน้ำเป็นคูเมืองโบราณนะครับ อันนี้คือคูเมืองโบราณ แต่ว่า ตอนนี้ มี บ้านคน บ้านเรือนประชาชนนะครับเนี่ยครับ ตรงด้านนี้เป็นคันดิน แล้วก็ ก็เป็นคู นะครับ เดี๋ยวดูเดิม จะเห็นชัดมากกว่านะครับ คันดิน ถ้าเราดูจากภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยเราจะเห็น สันฐานของคันดินกับคูน้ำชัดเจนมากนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าดูจากภาพถ่ายทางอากาศ นะครับ โอเคนะครับ คือเราเราคงไปถ่ายใกล้มากไม่ได้ เพราะว่า ตรงนั้นเป็นบริเวณเขตของบ้านเรือนประชาชนนะครับ ครับก็ให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้คือคันดินนะครับ คันดิน ครับขอบพระคุณครับ